สวัสดีครับ สวัสดีครับผม MC 999 ครับลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี รถสวยรถดีคิดถึงพวกเราสักนิดนะครับ ยินดีให้บริการยินดีรับใช้นะครับ8โมงเช้าปิด6โมงเย็นเปิดทุกวันครับ วันนี้ผมต่ายครับ มาอาสารีวิวแนะนำสินค้าคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Triton Plus นะครับ ตัว GT เดี๋ยวเราชมรอบคันกันพี่นะ รถที่สวยรถดีๆ แบบนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ ขับฟรี 90 วันครับพี่ คันนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราทาง MC99 มีบริการทั้งจัดส่งทั้งเซ็นสัญญานะครับ และที่สำคัญขับฟรี 90 วัน นอกสถานที่เราจัดการให้พี่ได้หมดนะครับ คันนี้มาในตัว GT นี่กล้องรอบคันนะครับแม็กขอบ 17ไอ้แม็กขอบ 18 พี่ขอโทษทีนะครับ มากับเครื่องไมเวกนะครับ 2,400 ซีซีรถสวยรถดี MC มีให้บริการครับผมมาเดี๋ยวเราไปเปิดราคากันอะไรกันนะครับ พี่ชมกันเลย ครับผมวันนี้เรามาทั้งทีนะครับมากับเจ้าไททันนะครับโฉมปี 2019 ปีจดทะเบียนของเขานะครับ 2019 MC จำหน่ายถูกๆพี่จำหน่ายไม่แพงจำหน่ายแค่ 539,000 บาท 539,000 บาทเท่านั้นนะครับเรทผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 บาทไม่ถึงนี้นะครับ แต่ถ้าพี่จะซื้อสดจัดไปซื้อผ่อนเรามีโปรให้พี่ขับฟรีถึง 90 วัน ครับผมมาชมมาในห้องเครื่องสวยๆคันนี้นะครับ มากับเครื่องยนต์ไมเวก 2,400 ซีซี 181 แรงม้านะครับนั่นแหละ ระบบเบรก ABS กล้องรอบคันจริงๆ ซ้ายขวาหน้าหลัง มีหมดนะครับ ตัวนี้สวยจริงๆ สีดำแคปตัวสูงแคปเปิดได้ ทุกอย่างการันตีได้นะครับ รถไม่ชน รถไม่มีปัญหาทั้งสิ้น มาชมภายในกันนะครับ คันนี้วิ่งมาอยู่ที่ 15,000 โลนะครับ รถสวยๆเลย เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เกียร์ธรรมดาเครื่องสวยๆ 15,000 โลเบาะหนังนะครับ จอกล้องมีพร้อมหมดนะครับ ปุ่ม push start นะครับ ควบคุมเครื่องเล่นเครื่องเสียงนะที่ control ที่พวงมาลัยเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทราบกันอยู่แล้วนะครับ รถสวยขนาดนี้นะครับ MC จำหน่ายแค่ 539,000 บาทนะครับ 539,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับระยะเวลาผ่อน 6 ปีนะครับ สิ่งที่เราทาง MC99 คิดให้ rate ให้ rate นี้ราคานี้จะเพิ่มดาวน์หรือจะซื้อสดติดต่อพวกเราได้นะครับ 094-556-1036 ครับ 094-556-1036 เบอร์นี้ติดต่อ add ไลน์เพิ่มเพื่อนช่องทางนี้ได้ด้วยขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ถ้าอยากได้รถสวยพี่อยากได้รถดีคิดถึงพวกเราสักนิด MC 999 ขับฟรี 90 วันครับผม สวัสดีครับ